ทางนี้จะลงไปทะเลทางลัดทางลัด ทางลัดของเกาะ อาจจะสั่น กันเอ้ยตรงนี้ที่เรามา มันเปลี่ยนแล้วนะสะพาน สะพานไม่ได้ยาวเหมือนเดิม ไม่ได้ยาวทอดไปทางโน้น แต่มันจะขยายออกมาทางนี้ Meglio male non c'è nessuno. Meno male. <laughs> ทะเลเต็มไปด้วยเรือ เมื่อก่อนเราก็จะมานอนตรงนี้ ปีที่แล้วก็มาตรงนี้ ปีนี้ก็มาตรงนี้อีก โอ้ยมีหอยอะไรนะ หอยที่มันเหมือนเงาะ ฟาดปัวปัวเลย หอยอะไรนะที่มันเหมือนเงาะ ตรงนั้นจะเยอะ เยอะเลย ลงไปต้องระวังเพราะว่าหอยนี้มันจะทิ่มเนาะ แต่มันอร่อยนะ มองเห็นไหม เนี่ยหอย เสียงคลื่นซัดฝั่ง เรือเริ่มมาเพราะมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วเรือก็จะเยอะเพิ่มขึ้นมา ทีแรกที่มา สะพานก็จะยาวไปนู่น แต่นี่ไม่มีแล้ว อือหือ